สวัสดีครับผมสวัสดีกับ มือไม่ เรื่องเกษตรนะครับผม สำหรับ คนที่ปลูกสละ แต่ยังไม่รู้ว่า ต้นโปต้นเมียดอกโปดอกเมีย เป็นแบบไหน พอผสมกันแบบไหน ทำปันปื้อมั่ง ดูแลกัน แบบไหนมั่งวันนี้ คงจะได้คำตอบแล้วครับผม ตามผมไปแลกกันเลยนะครับผม
เนี่ยก่อนก่อนแต่ว่ามันอีอีเป็นแบบนั้น
นี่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 เริ่มเริ่มเริ่มมีร่มกี่ร้อนอะไรนะ
มันมันเนี่ยร่มตัวเดียว
อืม
เออ อันนี้ถึงเนี่ยพอร่มเซ็ตประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นในแบบนี้
นี่เดือนถึงจะเป็นแบบนี้
กับ
หลังจากร่ม
ร่มแต่เออถึงมันมันมันจะเป็นสีดำเลยพอร่มเซ็ตนะ
เดี๋ยวนะไอ้นี้ไอ้นี้ไอ้นี่ปอดอกโปนี่คือไอ้มันจะเป็นก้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 นใช่ไหม
มันมันมัน
ถึงมาถึงกอกอกอปะเนี่ย
กับเราเราเรารู้ใช่ใช่ตัวก็ได้
อืมถึงมาถึงโรยโรยโรยปะเนี่ย
กับต้องเอาเอาปลูกกันนะปลูกกันปลูกกันมันตึงกะ ปันนี้เรียกกับปันนี้เพราะว่าเราเรานี่เกร่นเร็ดนะเออที่เราเก็บใส่ขวดใส่ตัวเย็นไว้ได้เลยได้ไหม
ครับครับ
ตั้งแต่พอหวานนี่ตั้งแต่เราเย็นกันไปในขวดตั้งแต่มาลาลาแบบนี้มีปลูกกัน
อืม อืม
เออ
นี่ดู
เนี่ยอินโดเนี่ยประมาณรอบเนี่ยก็ประมาณ เดือนกี่รอบเดือนเลยแล้วแต่ว่า
อืม
เอออันนี้
นี่นี่นี่กี่กี่ได้แก่ป้นกี่ กี่วัน สัก
ประมาณเจ็ดเดือน
ฮะ
เจ็ดเดือน
ดุม
จริงมึงก่อนเลย
เจ็ดเดือนนู่นนะ
เออ มึงลองเราเนี่ยนี่มึงก่อนเลย
นู่นเลยรุมาลี
แต่นู่นตุมาลี นู่นตุมาลี เนี่ยตุมาลีเนี่ยก็แบบนี้เนี่ยเหมือนกันเนี่ยก็
อ๋อนี่ตรงตำม้อยแบบนี้นะ
มันตรงเนี้ยนี่นี่นี่ร่มได้แล้วแล้วนี่วันนี้เนี่ยเนี่ยดอกสุมาลีนี่ร่มได้แล้ว
อ๋อ อ๋อ
ตรงนี้ <laughs> แล้วปดำมาโกแต่เล็กว่าจังเทียนี่ดอกดอกนี่ก็ร่มได้เนี่ยเนี่ยก็ร่มได้แล้ว
อืม เอ๊ะ ก็ผมทุบ เดี๋ยวนะ
จังอันนี้นั้นร่มแล้วอ่ะนะอ๋อนี่นี่
เด้เด้ก็ผมมันเป็นเนี่ยเป็นเป็นเป็นแบบนี้นี่เบอร์
นะ
ก็ผมมันเป็นแบบนี้ แสดงว่าไม่ใช่อินโดนั่น
ทุมาลีนี่ของมึงอะ
อ๋อ
แต่มึงเอาเป็นยานั้นมันทุมาลีเนี่ยตอนอินโดนี่ทุมาลีแบบนี้
อ่า อ่า อ่าช่วย เนี่ยเนี่ยเป็นเป็นแบบนี้เลย
อ่าอินโดตั้งไอ้ไอ้นี่อินโดอินโด
นี่ทูมาลี อันนี้อินโด
กับไอ้นี่ดอกโปก็อินโด
อ๋อ
ถึงงั้นก็เราตอนนั้นนะเมียก็เราไม่มีโป เออของมึง
อ๋อป้อมป้อมแหล่ใบมันเลยเอ็นใบมันแก้มแก้มตรงว่าอินโด
ทุมาลี นี่ต่างอินโด
ตั้ง ตั้งเหรอ
นี่อาต่างมันปันนี้ไม้ของมึง
ตั้ง
ต่างปันนี้ไม้
แล้วมึงเจอบ้านวองให้
ไม้ผมมาเม็ดนี่เม็ดปลก
ถ้าเม็ดมันไม่ได้กว้างเป็นกูที่มาเรีย
เออ
ก็ว่าร่มได้แต่ว่าก็มันไม่ก่อยมันไม่ก่อยว่าน
อืม
อันนี้ อันนี้
วันนี้ตึงตรงจัดการแบบนี้เลยนะ
เออ
อ่ามันเลยอ่ะ อ๋อนี่ต้นเน่าอ่ะไอ้นี่ของอินโดแมนผมว่า
กับกับไอ้นั้นนี่นี่ก็อินโดโปอินโดตรงนี้เมียเมียอินโดไอ้นี่ตัวเมียไอ้นี่ตัวโป
อืม ครับ อืม
ตรงไอ้นี่ตัวมาลี
นี่นี่ก็มาลี่นี่
อืม
มึงลองร่มไปเล่ตอนที่มึงปลูกกะลิ
อืม อ่าอ่า
จะมึงปลูกลูกเม็ดมันกะมึงก็ร่มไปเล่นะ
ครับ
เออ
ว่าไม่จากกี่ตอนเนี่ยตึงไรเอ็นมันเอ็นมันเอ็นมันแตกวักเลยอะแตกแตกแตกลายแล้วตึงมันได้กล้อง
เออไอ้ไอ้มันก็เมียแหละดอกเมียแหละเออ
อืม
ตรงเกตร้อนมาโยนเลยป๊อกป๊อกป๊อกไปเลย
อืม
นั่นน่ะทุกมาลี่มึงเลยแต่ว่า
เนี่ย เนี่ยเจ้าหมานี่มันแหละตัวมาทำต้ม
ที่ถูกคนแต่ว่า
ครับ
ได้กันเลย
อันนี้นี่อันนี้นี่นี่อันนี้ประมาณจะ
นี่มาเนี่ย
ไอ้นี่สักเดือนได้แล้วเนี่ยพอต้มเสร็จเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยพอต้มเสร็จเนี่ยพอเราก็แบบนี้ใช่ไหมตรงเนี้ยพอปะเนี่ยตึงก็มันจะติดลูกเนี่ยลูกมันอยู่แบบนี้เราอย่าไปโตกมันนะเรา
มัน มันมันเริ่มเริ่มเริ่มกอเริ่มกอ
หรือมีเป็นลูกแล้วแหหรือมีเนี่ยเนี่ยมันเป็นลูกแบบนี้ทุกว่าพอเป็นนี้แต่ก็มันมาแบบนี้
อ๋อ ครับถึงไอ้นี้ไอ้นี่แรงว่าติดแล้ว
กับ
นี่สุมาลีติดแล้ว
ติดแรง ติดแรง
นี่เข้าใจผิดแล้วผมเนี่ย
<laughs>
เนี่ยแสดงว่าตีตีตีเนี่ยสุมาลีเป็นก็
อ่าอ่านี่ไงนี่ นี่นี่นี่ไอ้นี่ยัง
โอ้มันนี่แม่เลย
ยังไม่เกิดนี่ที่
ฮะ
มานี่นี่นะโป้มัน
อ่านั่นโป๊ะ
แต่โป้นวลนู่นแต่เดี๋ยวไปรำต้มหลาเลย
อืม
อืม
ในดอกโป๊สุมาลีอ่ะ
จุมาลี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแดกของเต็นนี่
มันมีนวลนวลดอกโป้โยนไหนพิมพ์
อืม อืม อันเต็นเจอมากัน
ดอกคำตุ้มดอกคำ
อ่า เนี่ย
เออดอกคำตุ้มนี่นะว่ามันตุ้มมาลี่นี่ตรงนี้
นี่โปโปสุมาลีครับ แต่ว่า
ดอกคำนี่ไม่ใช่ตุ้มมาลี่
ดอกกำ
เนี่ยดอกเมียเนี่ยจุมาลี่ดอกเมีย
อืมนี่เมียเมียผม
กับ
มันแหละ
ไม่ต้องเล่นเลย
มันแหละกล้องเตะแหละ
ตั้งไอ้นี่อันนุยเนี่ย
นี่เนี่ยโป้มัน
ตัวตัวนี้ตัวโป้ของนุยยังแล้วเออตั้งเนี้ยทีนี้การตะวันนี่ก็มัน
อืม นี่นี่นี่ยังยังไม่ได้อันใช่ไหม
มันมันยังมันยังไม่มันก็ประดำดีเลย เนี่ยตัวหวาอยู่
อ๋อต้องต้องให้เป็นแบบนี้
ตรงตรงอายุปันนี้เนี่ยก็มึงตะวะเล่ปกปืนก็ประดำใช่ไหมไอ้ไอ้
นี่โปต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นเป็นเป็น
มันมัน
เดี๋ยวดอกมันนี่แต่แน่นี่แต่ว่านี่
อยู่
เออเนี่ยดอกโป้มัน
อันตรงไอ้เป็นนั่น
ตรงนี้
นี่นี่ตัวเดียวหลุงนี่นี่หลุงก็อันนี้เนี่ย
อันนี้เกตร้อนอยู่แต่อยู่
อ๋อนี่เกตร้อนอยู่แบบนี้
เดี๋ยวเนี่ยเออ
นี่นี่เกตร้อนอยู่ในเนี่ยตึงตู้กับตรง
อ่ะ อืมน่าของเลยของเลย
เออ
นี่นี่
นี่นี่มึงลงเลย นี่ในปกตู้กันไหนเนี่ย
นี่การการการเอาเกตร้อน
การการมัน
เออ
ดอกโปออก
มันการเอาเกสร
เลยคำไหนยังมั่งคำไหนอ่ะพบมั้งว่าคำต่ำเนี่ยป้าเลย
เนี่ยดอกนี้
คำนี้ผมถ่ายอยู่คำนึง
เห็นไหม
ไอ้นี่กันนี้
เนี่ยที่ที่กล้อง ตีติดกับกล้องวัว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 ป่าปามกล้อง โคแบนที่เขาไปตำหลาดรุดนี่
อืมอืม
อืม
ก็เติบ แต่ว่ามันอยู่ในในในจ้วนกล้องกล้องอีกจ้วนหนึ่ง
ไอ้นี่จะร่มมันน่าจะกี่ติดเนี่ยเนี่ยนี่
เนี่ยปั๊มคำพูดตรงแบบนี้เลย เมียกันยัง
เนี่ย เนี่ยของมันพูด
ของบ้านลุงก็ยัง
เมียไม่เมียเมียเมียโป้เมียเมียคำกันยัง
อืมบ้านลุงก็ยังบ้านลุงหลี
เออ
เมียคำ
ไม่รู้ว่าโป้ว่าเมีย
โปตาโปตาเมียมันแบบนี้เนี่ยตาเมียกันแบบนี้เนี่ย
อืมอืม
เออเนี่ยพ่อหน่วยเล่ปนนี้เนี่ยตั้งแต่ปปนี้ค่ะปวันนี้ปปว่าโอกปปนี้
ครับ อืม
เนี่ยเนี่ย
หน่วยก็เก็บได้เลย
อืม
เนี่ยแบบนี้
เก็บตั้งแต่อันเอามาทั่วปะเนี่ย
เนี่ยนี่อันนี้เมียแมน
เออตั้งแต่มาแน่ๆเออ
อ๋อมันแล้ว
แต่ว่ามัน
ไอ้หนูไอ้หนูเด็กเดียวตีตีป้อม
มันต้องให้บ้านมันก็หลุมได้ก็เลย
ไอ้นี่ไอ้นี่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 ตีกอเนี่ยคือมันจะขึ้นอยู่แบบเนี้ย
เออ
เอออินโด
กล้องกล้องอินโดมันจะมันจะขึ้นมันจะขึ้นตังอยู่แบบนี้เลย
เออเออ
มันไม่มันไม่
มันไม่ได้แตกแตกควักเป็นยาน
ไม่ไม่ไม่เป็นยาแบบนี้เลย
นั่นเนี่ยไม่ไม่แต่ว่า
อ๋อมันมันแล้วมันแล้วมันแล้วผมว่าถอยว่าตอนก็ไม่ใช่เติบตีตึงมันมันยกผมไม่ตัดมันมัน
เอออินโด เออ
เออเออเออ
อยู่ตังเดมเนี่ย
แต่อันนั้นแต่เมียกันตรงกลางดอกนี่มันเป็นอย่างนั้นอิน
อ๋อ
เออ
ครับครับ
โดนั้น แต่สุมาลีมันเป็นยานแบบนี้เลย
อ่ามันเป็นยาน
เออ
เนี่ยตึงปอเรา
ตึงตาใดตรงไอ้ใดพ้นกันตรงตรงโยงเป็นเป็นไรเห็นมันนั่นไง
ไม่มันเป็นคนนะ
เนี่ยถ้าปอเราร่มเนี่ยถ้าว่าปอ
อ๋อ
ช่วงไม่ใช่คนนะ
เราร่มได้จักสิบสี่สิบห้าวันจะไหมถึงกับมันเป็นตุ่มปันเนี่ยซึ่งมันจะออกลูกตรงเนี้ย
ครับ นี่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 ไอ้นี่ไอ้นี่คือมันมันเราจาไปเลยอะ
มัน มัน มันมันโรยแดง
ครับ
นู่นนี่ตะวัน
นู่นตรงนั้นแหลมมึงใต้ไปเลยแกดอกพอเป็นดอกปะนั้น
นั่นแหละมันก็ประดำมันนี่ติดว่าเมื่อแต่ประดำเออเออ
อืมตีโดดอกแดงๆกันแย่อ่า
เออตึงร่วมได้เลย
เออ
เริ่มเริ่มแล้ว
เนี่ยอันนี้อันนี้มันมันนานเลยนี่
เออ
อันนี้ยังอันนี้ยังไม่ยังยังไม่เป็นที่ครับ
ไม่อันเป็นนวล
ไม่ไม่เต็มตีตี
นู่นมึงเลยเดี๋ยวพวกมัน
อ่าอันนี้ผมผมมึงตัดมาเห็นดอกรถตึงเลยว่า
เออเออ
นี่
ตึงมาแล้วว่ามัน
เออเออเอออันนี้เมีย
เห็นไหม นั่นกี่ต้นมัน
อืม
อันนี้กี่ร้อนมัน
เอออันนั้นออกเลยนี่กี่ต้น
ซึ่งอันนี้เอออันนี้มึงเว้นไว้เลยเป็นตัวโป้เป็นตัวโป้กะ
ตึงเอาจุด นี่
อืม
กอดร่มไอ้นี่อันนี้ตัวเมีย
ครับครับ
ตึงนี่
นี่นี่นี่ตอนเมีย
เหลงเหลงที่งานเลยตู้เต้นเหลงเหลง
ซึ่งอันนี้มันเป็นว่าปออันนี้ซึ่งอันนี้จะสมมติว่าเป็นปลูกกันใช่ไหมตัว
นี่นี่มันเป็นเนี่ย นี่นี่
ครับ
นี้นี่เนี่ยซึ่งอันน้อยหลากกว่านี้เลย
อืม
ก็ไม่ต้องหมากเนาะ นิดเดียวนี้
นี่ปกตินี่กับจุ่มนาเรียนี่ตัวนี้
อืม
เนี่ยแต่ว่านี่เกี่ยวเรื่องวันนี้
เออตึงเอามาเอามานี่ตีดอก
ครับ
เออ
ตึง การเก็บดอกโปนี่ นี่
อันนั้นเก็บมาถึงกันแต่เราวันนี้ถึงวันนี้เนี่ยหนุ่มไกลตู้เลยเลยแต่เดี๋ยวนี้
เนี่ยเก็บมาตั้งกันแบบ
ตึงปอกเก็บมาเก็บนี่เป็นเก็บดอกรถคือวันต่อวันเลยเหรอ
เออ
มาตะวันต่อวันก็ได
เออแต่ว่ามันบานไม้มันเลยตรงมัน้เล่แบบนี้เนี่ย
อืม
เออเนี่ยเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ก็มึงเว้นมาเลยอย่าควันมานายเนี่ยนะ
เอามาถึงกัน
ครับครับ
เออไหวร่มเมียมัน
นี่มาจากต้นไหนเด้อ
เออมึงไม่
เออ
<laughs> ไม่รู้มึงเอามาแต่ตอนไหนแล้วแต่ในกล้องมึงอะไร
เลยแต่ว่ามัน
ไอ้ไอ้นี่ก็มันเป็นนั่นเนี่ยก็แปลว่ายัง
เนี่ยมันมันเป็นเป็นแบบนี้เลยแต่มันเลียดอันนี้นะ
อ๋อนี่โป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 อินโด
เออ
ไอ้นี่โปทุมาลี
สุมาลี
อ๋อ
ไอ้
นี่
โปโซมาลี
นี่เป็นเป็นเป็นคำเออ
นี่โปโซมาลี
นี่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 เนี่ยโปอิน
อินโดมาเอ็นมันมันขึ้นนิดเดียว
อืมครับครับครับ
โดเนี่ยเนี่ยโปอินโด
ตรงกลางมันนี่มันขึ้น
อ่าโรแล้วเตียนโรโรแล้ว
นกนกตรงกลางดอกนี่
รู้แล้วจะไม่ทีนี้
คือ อินโดนี่มันจะไม่ไม่เป็นเป็นเป็น
ไม่ไม่เป็นยาน
ไม่เป็นยาน
ไม่เป็นยาน
เออ
อืม
มันขึ้นตรงกลางดอกนี่
ไอ อาอินโดมันจะติดตอนเลยโบเนียนจะเป็นเป็น
เออ นู่นอะไรก็กลายเป็นสามดอกนี่อันนก
ครับครับ
เออแต่
หนึ่งอัน
อืม
แต่ว่าตัวเมียแต่ว่าตอนเมียเขาว่าแบบนี้เลยเนี่ยตัวเมีย
ครับ
นี่ตอนเมียนี่ตอนโป
เนี่ย
เออ
ได้
นั่นน่ะขึ้นที่ชมพูถึงมันมันมันหาเลย
ได้อ๋อรักที่เรียนมัน
ตี ตีดอกตีดอกมันหาเลยแต่จมได้
อืม
นั่นมันเละเลยล่ะมันเดี๋ยวไปดำมีร่มนวลเย็นนั่น
เออ
อืม
ตอนนั้นเนี่ย
ตึง ร่มป่าใดก็ได้
ก็ป่าได้ก็ได้
ถ้าดีมันเย็นนั่นนี่ไหนเย็น
แต่ว่าไอ้ดอกบานในเม็ด
อืม
เออ
นั่น
ต้องการไอ้ดอกบานในเม็ด
งั้นมาดิปดำมันแห่เลย
อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมรู้แล้ว
เออว่ามัน
เนี่ย ไอ้มันบานในเม็ดแต่ว่า
นี่อินโดอินโดนี่ตาร่มนี่คือต้องเป็นแบบนี้
เนี่ยเนี่ยต้องให้บานแบบนี้
นี่ต้องเป็นแบบนี้
ครับ ต้องซื้อมาลีกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันตอนนี้เนี่ยร่มไหนเลย
นี่อินโด
ไหลร่มกับเราเราทริปไปนี่
นี่นี่ นี่ทุมาลีต้องเป็นแบบนี้
มันแต่ว่าดอกแบบนี้ไม่ต้องร่มมันเลย
อ๋อต้องให้หาแบบนี้
กาบ
ต้องให้หา
กาบ
ถ้าเป็นแบบนี้อย่างร่มไม่ได้
มัน
อืมนี่แบบนี้ร่มได้
ต้อง กับ เนี่ยตอนอะไรเนี่ยร่องดอกจะร่ม
อืม อืม นี่ทุมาลีนะครับผม
มัน
ไม่อ๋อนักตี
เออ เออ นี่นี่ก็แบบเดี๋ยวร่มมาแล้วกันมันเมื่อก็มึงตีโรยอะไรเนี่ย
อืม
มันมันจะแบบนี้ก่อนแต่มันเป็นเม็ดแต่มันเป็นโลก พอโบโยทักสิบเจ็ดที่มาวันก็ก็จะลูกพุดขึ้นสีแดงขึ้นมา
ครับ
นี่มันต่อโตมาเป็นปันนี้ นี่นี่ไปปีหน้านู่นต่อได้กิน
อืม ถึงโบแบบนั้นเห็นบาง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 จอบางจอก็เกี้ยนไม้ไปอ่ะ
มันแต่ว่าเราไม่ขี้คลานนั้นเราก็เป๊ะไว้เลยตรงนี้เราขี้คลานตรงมันมันเราดีเป๊ะเออมันเป๊ะกันทุกอันแต่กันดีว่าไก่ก๋วยจิ้มเมา
อ่า อืม อ๋อ
ไหลได้ว่านกันตัดเลยพะนั้นแหละ
อ๋ออ๋ออ๋อครับ ครับครับครับ
เตะแต้วแต้วป่าบอนก็ติดเป้บ้านหลงมันก็ก็ติดเป้
อ่าอ่าอ่า นี่เลยตอนนี้
เนี่ยอินโด เนี่ยก็ยังยังอันทุมาลี
นี่เลยกิจกรรมกิจกรรมยามว่าง
เออ
คือว่างๆสำหรับ มือไม่ที่ว่าเพิ่งตำมาสละนะครับผม
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่มาเลย เนี่ยพอเรารบแล้วเนี่ยมันมันจะขึ้นลูกแดงแดงมันเนี่ย
อืม
อืมเนี่ยลูกดีแดง
มีส้มละเป็น
มันเนี่ยมันจะขึ้นมันในนี่ร่มแดงเลย
มีส้มละเป็น
วันนั้นที่ว่าดำตีไว้ไม่ใจติดไม่ใจติดไอ้นี่เนี่ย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 ร่มตีนึงต้องบอกว่าโยมาโยมาเนี่ยก็มันฝันนี้
อืม
เนี่ยแบบนี้
อ๋อเดี๋ยวผมตามนิดนึง แสดงว่า เมื่อว่าตะไลายอันนี้ก็เรียกอะไรนะ ยานมันนี่
เออนกมัน
อ่านอกปะนี้
เป็นตัด
กิ่งร่มกวนตัดหรือไม่ร่มกวนตัด
ตัดตัดตัดนี่จะตัดหลาวเลย
อ๋อตัดได้ตึงมียานก็
ตัดได้ตัดได้
อ๋อตัดได้ไม่เกี่ยวเลยว่ามันมันต้องไงมันเลียงเลียงเลียงอันนี้
เจ๊ เออเนี่ยเราก็ไหวลงมือตัดแล้วนี่นี่นี่ตอนนี้ตัดได้แล้วแล้วนี่ต่างนี้ตัดได้แล้ว
อืม
ต่างนี้ตัดได้แล้ว
อืม
ตรงตรงตรงตอนนี้กับตอนนี้ออกนอกวันนี้ไหมกว่ามึง
ออกออกปะเนี้ยปะนี้เลยปะนี้เลยยาวปะเนี้ย
เออ เออเออ
มันแหลมันแหลเลย
เออ
เออมันแหล
เนี่ย ไอ้นี่มันนี่เลยเลยเนี่ยมันมันเป็นหลุมนี่เลย
อืมมันแหล
แม่กล้องประดำบอกว่าปลักกันเลยไอ้อันไหนดีถึงหน่วยนู
เนี่ย
อืมมันเหมือนกันเป้
นี่แหละการจัดการมันเนี่ยแหละ ของแกใจตามตอนนี้ตามตอนตามกอ
เออ สร้างโอ้ เนี่ยแบบนี้โอ้มันจะได้เลยเนี่ยมันก็มึงเห็นไหม
อืม
เนี่ยเนี่ยมันก็มึงเนี่ย
อืมอืม ครับครับมันแหละมันแหละมันมันแหละ
เนี่ยลายนี้มันของมึง
ครับ
เออแต่มึงตัดประเดียวเนี่ย นี่ประมาณสักกี่สองเดือนก็ก็ก็ได้ร่มมัน
อืมเจ็ดเดือนแปดเดือนนู่นนะ
เออพอเป็นลูกวันนี้แล้ว
แปดเดือนนู่นถึงอ่าถึงจะได้จะได้ตัดได้ได้
ผลผลิตเออ ว่างอีทุกตีเตี้ยยาวไปเก้าเดือน
ครับ ตึงโบตั้งโบได้นี่
ตัด
มัน
ก็ตัดนู่นนี่ก็ตัด
ปันนี้เมื่อไหร่เห็นมันนี้ก็ตัดได้ไหม
นู่นก็นี่ ตัดตรงนี้ไอ้ไอ้นี่เราก็เวลานุกก็เราตัดตัดเสร็จเพราะว่ามันมันเก๋แบบนี้ใช่ไหมเราก็เอาออกมามายุ่งเลย
อืม อืม
เนี่ยนี่ตัดได้แล้วแล้วนี่แต่ว่าดูใกล้เจ็บตีนโยมไม่ได้ตัดโย
อืม
แต่แต่ประดำประดำจะใกล้ตั้งนาย
อืม
เออเนี่ยเนี่ยก็มึงแต่มึงตัดมามึงประดำไปเนี่ย
ครับ
เออเข้าใจเข้าใจ
ได้โอเควันนี้ก็เข้าใจแล้วครับ ก็ ต้องก็ขอบคุณป้าดำลาว
ครับไม่เป็นครับ
ครับขอบคุณหมาครับขอบคุณร่างกายกัน ผมเอาไปลงใน YouTube ในจองของผม
เออไม่
นี่ถ้าว่า ดอกคนนี้ถ้าว่าดอกคนนี้ยาวมาเลยนะ ตามเราตัดดอกไปได้ แต่ว่าเออแต่ว่ามันดอกดอกคนนี้มากเลย
ทาง เราสามารถไม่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  เล่งตึงตั้งที่ว่ารับรับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งรับไอ้นี่
อ๋อผมเข้าใจนึกว่าเหมือนเข้าใจเหมือนปาม ปามปามคือต้องต้องต้องไว้ตั้งไว้ก่อนตึงตามตามมีลาย
เออ
ไว้ตั้งเรียงเรียงเรียงตาลายอ๋อ
มันนี่ พอผมมันออกเป็นเป็นนิ้วเป็นนี้ไอ้นี่อันนี้ผมมันหรือบานน้อยๆตัดต่างออกได้เลย
อ๋อ
มันจริงมายากกันเลย
มันจริงไหมย่านู้นก็
นี่ก็ใกล้แต่ว่านี่ตัดเดี๋ยวปนนกนี่ใกล้ตัดออกเม็ดนี่
ไม่ก็ผมก็ผมปลูกปลูกไว้แบบนั้นแต่แล้วปลูกแต่ว่าแต่ว่าไม่ไม่ได้ริมเกตดีฮะ ตึงเตียน ปะหน้าคือตาตั้งตาตั้งกลมหนึ่งโบตัดยาง
เออ
<laughs> ตึงเลยว่าต้องไปตัดแตงเพื่อนแรกผมไม่ตัดผมไม่รู้อะไรผมไม่ตึง
เออ
ตัดหมดเลยตึงผมกูเห็นลายไอ้ยานมันงานพ่อฮะนี่มันเริ่มเป็นแล้วนี่เว้ย
ตัดตกนกนี่เลย เอ อ โอ้นกวายตัดติดตั้งนี่ไม่ตัดฟาร์มหรือตัดติดตั้ง
ครับครับครับ
เออ
เออพอมึงแตงมาตาเนี่ยแหละแหละ
นี่เมียตอนนี้
เออ
อืม
ถึงนัวตรงไอ้บ้านมันก็ไปดำถึงนี้เลย
แต่ว่าอินโดก็ว่ายไปเลยแต่ว่ามันมีตัวเมียกันเนี่ยมันมันก็ประดับ
โอ้ตรง นัวเดี๋ยวต้องไปหาต้องไปหาเมียมาไร
โอ้เลย
อ๋อโปโปเออ
เออ
โอ้ตอนนี้กันมึงประมาณมึงมึงนี่ได้หมายยากอะไรตึงตึง
นี่ตอนนี้โป้เหม็นเลย
เออ
อืม
โปแมน
แต่ไม่รู้เลยคนนะ
ทีนี้ถ้าว่าโปพี่แบบนี้แล้วไม่ต้องห้าน้อยเลย
แต่ว่าแต่ว่าเมียกันเนี่ยเก็บมันเป็นนี้เลย
ครับครับ
เออกระโป
อันนี้น่าจะโปแม่นะนะ
เออ
แม่แม่โปโป
เพราะว่าเหล็กเดียวเหล็กเดียวมันมี มันมีอันอันที่ว่าใกล้ๆรวง
ปะนูเออมันมันมันโรยกันเลยมันโรย
อ่ามันมันมัน
เออ
เราไม่ได้เก็บกับมันโรย
มันมีรวงนะนี้นะตึงเหล็กเดียวผมผมเนี่ย
นัวนู่นเตะเตะเตะด้วยนู่น
นี่นี่เนี่ย
โอ้นี่นี่ไอ้นี่โปโปเออเนี่ยมันรวงเลยไอ้นี่ใจไม่ได้เลย
นี่นะโป้นี่โป้นี่โป้นี่ เออ
มันเนี่ยโปนี่
เออ
อืม
นั่นนะโป้เลย
อืมโปเนี่ยกับโปเออเนี่ยโป มันเนียนเลยมันโดยโดยไรมายาก็ตึงเลย
เนี่ยไอ้นี่นะเมียนี่เมียเนี่ย
เอออันนี้เมียอันนี้ปูเนี่ยปู